Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow till I
สวัสดีครับทุกท่าน จากที่เราได้เรียนรู้กติกาคาราเต้ประเภทต่อสู้หรือคุมิเต้แบบคร่าวๆกันไปแล้วนะครับ แล้วผมก็เชื่อเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าทุกท่านที่ดูคลิปนี้ของผมแล้วนะครับ ก็จะพอดูเกมต่อสู้ของคาราเต้รู้เรื่องมากขึ้นแล้วนะครับ แต่ก็อาจจะยังงงๆในเรื่องของฟาว
Okay.
No problem.
อยู่บ้าง และเมื่อทุกท่านพอรู้กติกากันบ้างแล้วนะครับ และในวันนี้ครับผมก็จะมีไฟท์สนุกๆนะครับ มาให้ทุกท่านได้ดูกัน ซึ่งรายการนี้นะครับเป็นการแข่งขันชิงแชมป์ของประเทศญี่ปุ่นในปี สองพันแปด ครับ เป็นไฟท์ที่เก่าแล้วนะครับ แต่ว่าสนุกมากครับ เพราะว่าเป็นการแข่งขันกันระหว่างนักกีฬามือเก๋าอย่างโคมาซิสะและอารากะริวทาโร่ครับ ซึ่งสมัยนั้นนะครับยังเป็นช่วงที่กำลังจะดังครับ แต่ก็ยังไม่ได้ดังมากนะครับ แต่ว่าฝีมือนี่ถือว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียวครับ ในช่วงนั้นครับกติกาอาจจะมีความแตกต่างจากปัจจุบันบ้างในบางจุดนะครับ แต่ว่าการให้คะแนนยังคงเหมือนเดิมครับ
Okay.
และก่อนจะไปดูนะครับ เรามาทบทวนกติกาการให้คะแนนกันก่อนดีกว่าครับ เรามาเริ่มกันที่เทคนิคครับ เทคนิคการทำคะแนนของกีฬาคาราเต้มี สาม อย่างด้วยกันนั่นก็คือ ต่อย เตะ ทุ่มและซ้ำครับ และจุดที่สามารถทำคะแนนได้ก็มีทั้งหมด เจ็ด จุดด้วยกันได้แก่ หัว ใบหน้า ลำคอ หน้าอก สีข้าง ท้อง และหลังครับ เทคนิคการต่อยนะครับ ไม่ว่าจะต่อยเข้าตรงไหนก็ตามที่เป็นจุดทำคะแนนก็จะได้ หนึ่ง คะแนนครับ เทคนิคเตะครับ ถ้าจะเตะลำตัวก็จะได้ สอง คะแนน และถ้าเตะหัวก็จะได้ สาม คะแนนครับ เทคนิคสุดท้ายครับ คือการทุ่มและซ้ำครับ ไม่ว่าจะเป็นการปัดขาหรือทุ่มให้คู่ต่อสู้ล้มและตามลงไปซ้ำด้วยเทคนิคต่อยหรือเตะก็ตามแต่แบบทันทีทันใดก็จะได้ สาม คะแนนด้วยกันครับ ถือเป็นการวอร์มเสียงก่อนที่จะไปพากย์จริงนะครับ โอเค ไป พร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ไป เอาละครับ เรามาดูการแข่งขันระหว่างโคมาซึฮิสะกับอารากะริวทาโร่นะครับ มาซึฮิสะเป็นฝ่ายแดงและอารากะเป็นฝ่ายน้ำเงินนะครับ อ่ะ เรามาดูเกมกันนะครับ โอ้โห เปิดเกมมาฝ่ายแดงพยายามที่จะชกก่อนเลยนะครับ ฝ่ายน้ำเงินถีบสกัดเอาไว้ครับ ฝ่ายน้ำเงินเหมือนจะเข้านะครับ ยิงหมัดหน้าเข้าไปครับ ถูกปัดต่อยหน้าเข้าไปเต็มๆนะครับ อย่างนี้ก็ฝ่ายแดงได้คะแนนไปหนึ่งคะแนนนะครับ โอ้โห อ่ะ ในวิดีโอนี้นะครับ ไม่ได้เริ่มตั้งแต่แต้มแรกนะครับ เราเลยไม่รู้ว่าแต้มแรกเขาทำอะไร ฝ่ายแดงนำไปก่อนสองต่อศูนย์ครับ อืม ติดบล็อกครับ ยังไงครับ โอ้โห ฝ่ายน้ำเงินนะครับยิงหมัดหน้าเข้าไปแต่เหมือนฝ่ายแดงจะดักได้นะนี่เหมือนต่างคนต่างได้นะครับยุคนั้นยังไม่มีวิดีโอรีวิวนะครับอันนี้ฝ่ายน้ำเงินเข้าก่อนกรรมการกลางเห็นฝ่ายน้ำเงินเข้าก่อนก็ ชูให้ไปนะครับยกให้คะแนนฝ่ายน้ำเงินไป ในยุคนั้นนะครับกรรมการกลางนะครับหรือเลฟรีก็จะมีสิทธิ์ออกเสียงในการให้คะแนนเช่นกันนะครับแล้วจัดก็จะมีอยู่แค่เพียงสามคนเท่านั้นแต่ในปัจจุบันนั้นจัดมีสี่ครับและเลฟรีไม่มีสิทธิ์ในการออกเสียงให้คะแนนแต่อย่างใดนะครับมีแต่รอประกาศคะแนนแล้วก็ขอฟาวได้ครับ อืมไม่มีคะแนนนะครับ ต่างคนต่างหาจังหวะครับ อืมไม่เป็นคะแนนนะครับ อืม เมื่อก่อนนะครับถ้าเกาะเกาะกันไม่สามารถทำคะแนนกันได้นะครับกรรมการก็จะสั่งหยุดแล้วก็ เริ่มเกมใหม่ครับ โอ้โห น้ำเงินยิงหมัดหน้าเข้าไปครับแต่ไม่ใช่ระยะครับแหมระยะมันห่างไปครับถูกปัดแล้วก็สวนคืนนะครับก็ฝ่ายแดงขึ้นนำไปสามต่อหนึ่งนะครับตอนนี้ ฝ่ายน้ำเงินต้องเก็บแต้มคืนมานะครับ อย่างน้อยสามแต้มเพื่อที่จะเอาชนะนะครับ ยังหาจังหวะกันครับโอ้เลยโอ้โห แหมจังหวะชิดนี่ไม่ปล่อยเวลาให้เลยผ่านครับดึงล้มครับ นี่ครับชิดดึงล้มครับแต่ซ้ำไม่โดนนะครับนี่เห็นไหมครับซ้ำไปที่หลังหัวนะครับแต่ครั้งที่สองซ้ำต่อก็ไม่ทันแล้วนะครับอันนี้ก็ไม่เป็นคะแนนครับ แหม อือหือเป็นไงครับไม่มีคะแนนนะครับเมื่อสักครู่ หมัดบางไปครับหมัดบางไป เอาอีกแล้วครับเอาอีกชิดครับชิด นี่ครับถ้าไม่ชิดกันแล้วทำอะไรกันไม่ได้ก็จะสั่งหยุดเกมนะครับแล้วเริ่มใหม่โอ้โหเมื่อสักครู่นี้หมัดหน้าหมัดหน้า ดูนะครับภาพช้า นี่ครับปัดไม่พ้นนะครับเข้าเต็มคอเต็มกรามเลยครับตรงนี้ ก็เป็นคะแนนของฝ่ายน้ำเงินไปนะครับ ตีตื้นขึ้นมาเป็นสามต่อสองครับ ขออีกสองคะแนนครับเพื่อที่จะชนะ อือหือไม่ได้คะแนนนะครับ ฝ่ายแดงเหมือนพยายามจะเตะหัวนะครับเพื่อที่เอาสามคะแนนขึ้นมา นี่ครับโอ้โหดูทันไหมครับดูทันไหมครับเดี๋ยวดูภาพช้ากันครับนี่นะครับ ฝ่ายน้ำเงินปาดและชกนี่ครับหมัดหลังครับนุ่มๆเลย ลูกนี้จริงๆเกมมันเร็วมากนะครับคาราเต้เกมมันเร็วมากเลยต้องหาภาพสโลว์มาให้ดูบางลูกเรามองไม่ทันจริงๆครับ เพราะนั้นกรรมการนี้ต้องมีประสบการณ์พอสมควรนะครับ โอ้โหหมัดหน้ามาอีกแล้วนะครับตอนนี้ฝ่ายน้ำเงินยิงหมัดหน้าอีกแล้วหมัดหน้านี่เขาเฉียบจริงๆนะครับ แหมขึ้นนำมาเป็นสี่ต่อสามแล้วครับตอนนี้ ฝ่ายแดงต้องทำคะแนนเพิ่มนะโอ้โห หมัดหน้าได้อีกแล้วหมัดหน้าได้อีกแล้วครับดูครับ เหมือนจะถูกดักนะแต่ว่าเขาก็ยิงโดนนะครับนี่ถ้ามีวิดีโอรีวิวนี่ ในยุคนั้นยังไม่เกิดนะครับวิดีโอรีวิวอ่ะตอนนี้ขึ้นนำมาเป็นห้า สามต่อห้านะครับโอ้โหลูกนี้สีแดงชกไวมากนะครับฝ่ายแดง ยากุสกิโจดังนะครับหรือชกหมัดหลังเข้าไปที่หน้านะครับเมื่อสักครู่ อืม เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเหมือนนวมจะหลุดครับ อ่าขอใส่นวมดีๆก่อนนะครับ เกมคาราเต้ไวมากครับ เผลอไม่ได้นะครับเผลอไม่ได้ อืม โอ้โห แม่ หมัดหน้านี่เฉียบจริงๆครับดูครับ อือหือหมัดหน้าเขาถึงก่อนนะแต่จังหวะหมัดหลังมันก็ได้ไง แต่คาราเต้ใครถึงก่อนคนนั้นได้คะแนนไปนะครับไม่ว่า จะต่อยหรือเตะตามก็ตามแต่ก็ไม่ทันแล้วนะครับเนี่ยได้อีกแล้วครับโอ้โห เกมนี้นี่มันจริงๆนะครับน่าไปดูที่สนามนะ อ่ะฝ่ายแดงครับโอ้โหอุ้มอืมอย่างนี้ไม่ได้นะครับล้มซ้ำแล้วเมื่อกี้ติดการ์ดนะครับ อืม ยังไงครับไม่มีคะแนนครับ ฝ่ายแดงเหมือนพยายามที่จะ ทำลูกเตะนะครับเพื่อที่จะตีตื้นให้ไวครับ ตอนนี้แต้มก็ห่างพอสมควรแล้ว มาดูกันครับ หมัดหน้าอีกแล้วนะครับโอ้โหห่างไปถึงสี่ต่อแปดแล้วนะครับมาซี ฝ่ายแดงนะครับต้องการห้าคะแนนขึ้นไปนะครับเพื่อที่จะเอาชนะ ยังไงครับอืม เหมือนเล็งจะเตะนะครับฝ่ายแดงเหมือนเล็งจะเตะแต่ ไม่เตะนะครับ ไม่ใช่จังหวะครับ อืม ต่างคนต่างหาจังหวะเข้ากันครับโอ้โห เห็นไหมครับเห็นลูกนี้ไหมครับเอ้าเรามาดูภาพช้ากันนะครับแหม จังหวะชิดนะครับ แล้วยังไงยังไงยกขาเข้าด้านในเตะเข้าไปที่ใบหน้านะครับห่างจี๊ดเดียวเองห่างแค่นิดเดียวเองโอ้โหเผลอไม่ได้นะเกมคาราเต้เนี่ยสุดยอดนะครับฝ่ายนักกีฬาฝ่ายน้ำฝ่ายแดงครับขอไปโอ้โหลวนครับลวน ติดตามขึ้นมาเป็นเจ็ดต่อแปดครับ หมัดหน้ามาปัดต่อยครับตอนนี้ก็ได้ไปอีกหนึ่งคะแนนครับเป็นแปดเท่าแล้วครับสมัยก่อนยังไม่มีเซนชูครับตอนนี้ต่างคนต่างเสมอครับ ยังไงครับยังไงครับ ยังไงครับโอ้โหกดดันจริงๆหมัดหน้านะครับฝ่ายน้ำเงินมาอีกแล้วหมัดหน้ามาอีกแล้วนะครับนี่ครับ ตึม ปัดปัดก็ปัดไม่พ้นนะครับมันเลย ได้น้ำเงินก่อน แหมผมจะอุกอักแล้วตอนนี้เก้าต่อแปดแล้วนะครับเอ้ยแปดต่อเก้าแล้วนะครับมาดูกันนะเกมกดดันจริงๆโอ้โห อ่ะได้คะแนนครับชกหมัดหลังแบบนุ่มๆนะครับตอนนี้อ่ะตามขึ้นมาเป็นเก้าต่อเก้าแล้วครับโอ้โหบรรยากาศตอนนั้นเนี่ย เป็นยังไงนะครับ โอ้โห ทุกท่านได้ยินเสียงกลิ่งไหมนี่ครับจังหวะนี้ครับปัดต่อยกริ๊งนะครับโอ้โห แหมมันไม่ที่มันไม่ได้อยู่ในมุมที่เราจะมองเห็นนะครับแต่ มุมของเขาก็ชัดเจนนะครับการปัดแล้วก็สวนหมัดหลังนะครับหมดเวลาพอดี โอ้โหมันจริงๆนะครับสิบต่อเก้าครับคู่นี้เป็นคู่ที่สุดยอดมากๆนะครับ โอ้ยนับถือใจของทั้งคู่นะครับเปิดเกมมาฝ่ายแดงขึ้นนำเสร็จปุ๊บฝ่ายน้ำเงินทำคะแนนตามตามขึ้นมาจนนำนำเสร็จปุ๊บฝ่ายแดงกลับขึ้นไปนำต่อนะครับโอ้โหเมื่อจบเกมแล้วต่างคนก็ต่างเคารพกันนะครับคำนับกันในสนามครับเป็นคู่แข่งกันแต่นอกสนามก็คือพี่น้องกันนะครับหรือเพื่อนกันนั่นเองครับโอ้โห แม่ เกมนี้นะครับเป็นเกมที่มันมากๆเลยนะครับ นี่ขนาดเรานั่งดูวิดีโอนะเรายังสนุกแล้วก็ลุ้นไป กับเขามันขนาดนี้นะครับแล้วลองคิดดูนะครับว่าถ้าเป็นคนที่นั่งอยู่ข้างสนามจริงๆหรือเป็นตัวนักกีฬาเองนะครับเขาจะสนุกและตื่นเต้นขนาดไหนนี่ก็ต้องชื่นชมนักกีฬาทั้งสองมากๆนะครับที่ควบคุมความรู้สึกอารมณ์แล้วก็ยังคงมีสมาธิได้มากขนาดนั้นครับ
Oh my god. Okay.
และเมื่อจบเกมแล้วนะครับต่างฝ่ายต่างเคารพกันจับมือกันยิ้มแย้มแจ่มใสแสดงความยินดีต่อกันนะครับ อย่างนี้มันแสดงถึงความมีน้ำใจนักกีฬาของนักกีฬาคาราเต้ครับ เป็นไงบ้างครับทุกท่านคุณดูแล้วคุณชอบกันไหมล่ะครับ ถ้าคุณชอบคุณอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อให้เพื่อนของคุณเห็นและรู้จักกับกีฬาคาราเต้ ให้เขาได้สนุกมันและหลงรักกีฬาคาราเต้เหมือนที่คุณกับผมหลงรักมันครับ และอย่าลืมที่จะกดติดตามผมในทุกช่องทางคุณจะได้ไม่พลาดคู่เด็ดๆที่ผมจะนำมาพากย์ให้คุณดูครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ โอ๊ย
In an election, I pop this champagne like we're not in a recession. I feel no damn pain, ibuprofen is a blessing. Feel it pumping through my veins, got me feeling like I'm flexing, yeah. I'm in motion, I'm obsessive like the ocean. I'm relentless.